ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไทยยึดผาอินทรีเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีเขมรป่วนหนักที่พยายามเข้ามาประจันหน้ากับรบพิเศษของไทยเรารวมไปถึงตอนนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่สามครับหรือว่าโซนจังหวัดตากนั้นก็มีการยิงเตือนแล้วถึงสามนัดด้วยกันพร้อมกับอัปเดตสิ่งที่เกาหลีทำครับแบรนด์เขมร นี่สุดคาตากันเลยทีเดียวงานนี้ฮุนเซน เอ หนึ่ง กับกุมขมับอีกแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับคุณผู้ชม มาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนในตอนนี้ซึ่งก็เป็นสถานการณ์แนวชายแดนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นชายแดนในโซนกองทัพภาคที่สามหรือว่าโซนภาคเหนือในจังหวัดตากของเรานั่นเองครับก็เรียกว่าทำออกมาให้ดูโดยกองกำลังนเรศวรครับได้มีการยิงเตือนออกไปทันทีครับกับปืนคาบหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรตามกฎการใช้กำลังหลังจากที่เมียนมากับชนกลุ่มน้อยนี่มีการสู้รบมีการปะทะกันด้วยกระสุนปืนครกหกสิบตกมายังฝั่งไทยเราเคยมีการยิงเตือนไปก่อนแล้วรอบหนึ่งครับแต่ก็ไม่มีการแก้ไขออกมามันก็เลยทำให้รอบนี้มีกระสุนปืนครกตกตกลงฝั่งไทยเราเนี่ย ย่อจำนวนห้านัดอยู่ในบริเวณพื้นที่ชุมชนก็เลยทำให้กองกำลังนเรศวรนะครับทำการยิงเตือนด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรจำนวนสี่นัดด้วยกันไปยังพื้นที่ปะทะเลยเพื่อที่จะเตือนให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังการใช้วิธีกระสุนที่มาส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยเราพร้อมกับจัดกำลังครับรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเตรียมปฏิบัติการใช้กำลังเหมือนกัน หากว่ามีการละเมิดลุกล้ำอธิปไตยของไทยเราตลอดแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทางกองกำลังหน่วยกองทัพภาคที่สามครับก็ยังคงติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และก็ตึงกำลังตามแนวเขตชายแดนหน่อย อู้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น อัปเดตล่าสุดนะครับเป็นแนวชายแดนไทยของเราเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีการปะทะกับไทยเราตรงๆเพียงแต่เราเนี่ยยังคงเฝ้าระวังนะครับแล้ว ก็พร้อมตอบโต้หากว่ามีการลุกล้ำเข้ามาไม่เหมือนกับเขมรนะครับที่ตอนนี้ยังคงยั่วยุไทยเราอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่สองเองครับที่ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง กับกรณีกระแสข่าวว่าเขมรนั้นเข้ามายึดบริเวณผาอินทรีจังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งเรื่องนี้ก็ยืนยันการันตีออกมาแล้วครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดมีการชี้แจงออกมาครับว่าบริเวณผาอินทรีเนี่ยที่เป็นพื้นที่รับผิดชอบของตชดสองร้อยสิบหกลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณผาอินทรีโดยตั้งอยู่ตำบลเจริญนะครับอำเภอบ้านกรวด ห่างจากถนนสายสองร้อยยี่สิบสี่สายหลักเนี่ยประมาณสิบสองกิโลเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทย เราเนี่ยเคยตั้งฐานเอาไว้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เลยยน พักครับก่อนที่จะยุบออกไปแล้วจากการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเขมรนั้นเข้ามายึดกำลังหรือว่าตั้งฐานในจุดนี้ตามที่กล่าวอ้างมาแต่อย่างใดเลยซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการเคลื่อนกำลังหรือว่ากิจกรรมเชิงยุทธวิธีอื่นๆของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าวโดยบริเวณนั้นเนี่ยยังเป็นป่ารกทึบอยู่นะครับและก็มีเพียงร่องรอยถนนเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน เป็นการอัปเดตออกมาล่าสุดนะครับหลังจากมีกระแสข่าวออกมานะว่าเฮ้ยเขมรมายึดผาอินทรีหรือเปล่าเข้ามาบุกมาล้ำดินแดนไทยของเราหรือเปล่าซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วบริเวณตรงนั้นเนี่ยเหมือนมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์มากเท่าไหร่เพราะเราเองก็ได้มีการยุบฐานออกไปนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลังจากที่เคยประจำกันอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นด้วย ยังไม่ได้จบแค่นี้กับเรื่องราวบริเวณแนวชายแดนกับเขมรเองนะครับก็คือวันๆพันกว่าเรื่องจริงๆนั่นคือล่าสุดครับปรากฏคลิปออกมาว่าทหารเขมรนั้นเข้ามาตัดไม้ในพื้นที่พิพาทกันอยู่ซึ่งในคลิปก็มีการระบุว่าได้พูดคุยกับฝั่งไทยเรานะครับก็เป็นทหารไทยนี่แหละสายชุดดำและก็มีทหารหมวกแดงก็หมายถึงรบพิเศษกับทหารพรานไทยเราเองนะครับเข้ามาห้ามไม่ให้เขมรนั้นตัดไม้ในบริเวณดังกล่าวไปซึ่งท่าทีเขมรก็มี การพูดคุยตอบโต้แบบเดือดเลยนะแล้วก็อ้างว่าการตัดไม้บริเวณนี้เนี่ยตัด ในดินแดนของตัวเองก็เลยมีการด่ามีการท้าทายทหารไทยเราในบริเวณพื้นที่นะครับทั้งให้คอสเอ้ยให้ของลับแก่ทหารไทยเราเอ้ยซึ่งฝั่งไทยเราเนี่ยก็ได้มีการตวาดกลับไปเช่นเดียวกันซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นบริเวณแถวแนวรบตาควายนะครับเป็นพื้นที่ที่น่าจะตึงเครียดกันพอสมควรนะแล้วพอมีภาพแล้วก็คลิปออกมาแบบนี้เนี่ยมันกลายว่าเขมรนะครับดูเหมือน จะไม่ได้กลัวทหารไทยเราเลยนะนี่ถึงกับเป็นทหารพรานเป็นหน่วยรบพิเศษแล้ว อีกอย่างครับแนวหน้าของไทยเราเนี่ยต้องเจอกับเขมรป่วนยั่วยุกันอยู่แบบนี้คือเขมรรู้แหละว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ดินแดนของพวกเขาแล้วก็เป็นพื้นที่พิพาทแต่ไม่สนใจนะครับพยายามที่จะล้ำพยายามที่จะเอาง่ายๆคือขยับเข้ามาเป็นระยะนะครับแล้วก็บุกประชิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันแล้วเมื่อสองวันก่อนนะครับก็ยังมีคลิปเพิ่มเติมนัดในบริเวณช่องอันมาครับที่ไทยของเราเนี่ยถึงกับท้าเขมรเลยให้เดินนำหน้าสักทีหนึ่งหากว่าไม่มีทุ่นระเบิดใหม่ อยู่จริงแต่เขมรก็ไม่ได้มีการเดินนะครับคือมาบอกไทยเราแหละว่าเฮ้ยเดินตรงนะ นี้ได้นะไม่มีทุ่นระเบิดซึ่งทหารไทยเราก็บอกว่างั้นเดินงั้นเดินดูก่อนสิไม่มีทุ่นระเบิดแต่เขมรก็ไม่ยอมเดิน แล้วที่ลือกันมาจากฝั่งของเขมรเองนะครับคำสั่งล่าสุดของผู้นำนั่นคือบอกว่าถ้าเกิดไทย เราเนี่ยลุกล้ำข้ามรั้วไปฝั่งเขมรก็สามารถลั่นไกได้เลยนี่คือคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการลือกันออกมานะครับทั้งจากอินฟลูเอนเซอร์เขมรเองจากทหารเขมรเองที่มีการโพสต์ซึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดครับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือฝั่งของเขมรนะใกล้กับห้วย ตาเรโดยก็คาดการณ์กันนะครับว่าไม่เมาเนี่ยก็เป็นการยั่วยุไทย เราอีกหนึ่งครั้งในพื้นที่เนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับเพราะเขมรเหมือนจะทำการยั่วยุให้เราตกใจบ้างให้เราแบบผวาให้เรานอนไม่หลับเป็นสิ่งหนึ่งที่เขมรเขาตั้งใจทำแบบนี้เลย เอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอเล่าย้อนกันหน่อยกับกรณีล่าสุดเนี่ยในพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งก็เป็นชาวจีนนะครับที่จังหวะลักลอบข้ามมายังฝั่งไทย เราเนี่ยก็กลายเป็นว่าเหยียบทุ่นระเบิดของเขมรที่เป็นทุ่นระเบิดเก่าได้รับการยืนยันออกมาแล้วซึ่งสถานทูตจีนเนี่ยก็เร่งประสานไทย เราทันทีหลังจากบาดเจ็บหนักเลยครับใกล้กับพรมแดนกัมพูชาแต่ว่าเรื่องราวนี้เขมรก็ออกมาปฏิเสธนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่เคยมีรายชื่อคนจีนในการเดินทางเข้ามายังเขมรนะแล้วเหมือนจะกล่าวหาไทยเราด้วยนะครับบอกว่าไทยเราเนี่ยสร้าง fake news ว่าขึ้นมาไม่รู้ว่าเอาอะไรคิดเหมือนกันถ้าเกิดเราจะสร้าง fake news เนี่ยเราจะไปสูญเสียขาทำไมเพราะมันไม่คุ้มกันเลยกับการที่เราจะใส่ร้ายเขมรแบบนี้นะครับพอใส่ร้ายไปเขมรมันก็ปฏิเสธอยู่ดีแล้วหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเรายื่นอยู่อื่นๆไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่จบเหมือนเดิม คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาทประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียว ซึ่งเหตุผลนี้แหละครับที่ทำให้อาการหนักกำเริบขึ้นมาอีกแล้วเพราะล่าสุดเกาหลีใต้ เองครับจ่อยุบธุรกิจในกัมพูชาเนื่องจากไปต่อไม่ไหวจนถึงขั้นออกมาขอร้องให้ผ่อนปรนคำสั่งห้ามคนเกาหลีเนี่ยเดินทางเข้าเขมรคือในก่อนหน้านี้นะครับรัฐบาลเกาหลีเนี่ยก็มีการยกระดับคำเตือนการห้ามเดินทางเลยสำหรับการเยือนกัมพูชาเนี่ยถึงสองรอบนะครับในเดือนตุลาคมรอบหนึ่งและก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรอบหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือการตอบสนองทั่วทั้งรัฐบาลเลยนะครับต่อกรณีที่มีชาวเกาหลีใต้นั้นถูกจับมากขึ้นเรื่อยๆในกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเกาหลีใต้ในกัมพูชาเนี่ยลดฮวบหายไปแบบโอ้โหมยไหวแล้วนะครับจะยุบแล้ว มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเขมรเนี่ยก็ทรุดตามลงไปด้วย ตอนนี้เขมรก็ขอร้องให้เกาหลีเกาหลีเนี่ยผ่อนปรนเธอผ่อนปรนคำสั่งแบน การเดินทางเถอะเพราะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจเสียหายและก็หดตัวอย่างรุนแรงได้รับผลกระทบแบบโอ้หมกมายมหาศาลเลยครับกับเกาหลีใต้ที่เขาตัดเด็ดขาดแบนก็คือแบนเลยนะครับไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วพอพลเมืองของเขาโดนเนี่ยก็มีการส่งทูตส่งหน่วยพิเศษเนี่ยเข้ามาจับร่วมกับเขมรด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่เกาหลีใต้ทำเขมรเนี่ยกลัวแบบหัวหดในกระดองเลยฮุนเซนก็ไม่ได้มีการ ระตอบโต้แต่อย่างใดแต่กับไทยเรานี่ฮุนเซนตอบโต้ดีตอบโต้หนักเหลือเกิน ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนนะครับยังคงมีการประจันหน้ากันในการปะทะคารมกันเขมรก็ไม่ยอมไทย เราก็ไม่ได้กลัวเหมือนกัน มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับยังคงเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมกับบริเวณแนวชายแดนพื้นที่กองทัพภาคที่สองหรือว่ากับฝั่งของเขมรเองยังไงคงรอติดตามอัปเดตกันแบบนี้นะครับ เอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ เอ็น เอฟ ความบันเทิงครบวงจรระดับพรีเมียม จากนี้เป็นข้อความภาษาอื่นเสียงในคลิปที่อาจไม่ชัดเจนหรือเป็นคำพูดของบุคคลอื่นจึงเว้นไว้ ศูนย์หกศูนย์